สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำเมนูกุ้งผัดกระเทียมพริกไทยค่ะ สูตรที่มาม่ามาแชร์วันนี้นะคะ รสชาติเข้มข้นหอมอร่อยสุดๆเลยค่ะ มาม่าการันตีเลยนะคะว่าสูตรนี้เนี่ยอร่อยยันเปลือกเลยค่ะ เข้มข้นแล้วก็หอมมากๆ วิธีการทำก็ง่ายๆค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างทุกส่วนผสมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาตำกระเทียมกับพริกไทยกันก่อนนะคะ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นพริกไทยดำ หนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมอีกสองหัวค่ะ โขลกผสมรวมกันนะคะ ให้พอหยาบๆค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก เสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชพอประมาณค่ะ นำกุ้งนะคะลงไปทอดกันก่อน เราจะใช้เวลาทอดอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ ให้สังเกตดูนะคะ มาม่าจะทอดให้กุ้งนี่สุกสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ต้องถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กะว่าให้กุ้งของเราเนี่ยมีความกรอบทางด้านนอกนะคะ สูตรนี้มาม่าใช้กุ้งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กรัมค่ะ เรียกว่าจานใหญ่เลยนะคะ หลังจากทอดจนได้ที่แล้วนะคะ ก็ตักขึ้นพักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อมานำกระเทียมพริกไทยผัดกับน้ำมันค่ะ มาม่าใช้น้ำมันพืชประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดด้วยไฟกลางค่ะ ผัดจนกว่ากลิ่นกระเทียมพริกไทยเนี่ยจะหอมเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะเริ่มปรุงค่ะ สูตรของมาม่าจะใช้น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซีอิ้วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำสะอาดอีกประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติให้ถูกใจ สูตรนี้ไม่ต้องปรุงเยอะเลยนะคะ รับรองค่ะว่าทำออกมาแล้วอร่อยแน่นอน หลังจากนั้นนะคะ ชิมรสชาติแล้วมาม่าขอเติมน้ำปลาลงไปอีกสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน เราจะได้ซอสที่เข้มข้นประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะนำกุ้งทอดของเราใส่ตามลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆปรับแก๊สเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คั่วๆผสมให้เข้ากัน มาม่าจะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าซอสเนี่ยจะแห้งติดกับตัวของกุ้งเลยนะคะ ทำแบบนี้น้ำก็จะไม่เยอะค่ะ แล้วกุ้งก็จะได้ความเข้มข้นจากซอสของเราเต็มที่เลยนะคะ ในส่วนของกุ้งตอนทอดเนี่ยมาม่าจะเอาสุกแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อที่เราเวลาหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกุ้งของเราเนี่ยถ้าหากเพื่อนๆไม่ต้องการทานเปลือกนะคะ ก็สามารถปอกออกได้ง่ายค่ะ หรืออยากจะให้ทานแบบกรอบทั้งตัวก็ให้ทอดใช้เวลานานขึ้นนะคะ คั่วผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ที่หอมแล้วก็มีความเข้มข้นขั้นสุดเลยค่ะ เป็นอีกเมนูง่ายๆนะคะ ที่เผอิญมาม่าเนี่ยได้กุ้งที่ค่อนข้างสดเลยนะคะ ยิ่งกุ้งสดๆนะคะ ก็จะยิ่งทำออกมาแล้วอร่อยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ